สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่าน คลิปนี้เทพพระยามขอนำเสนอ พระอุปคุตปราบมารครับ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน ได้สามร้อยปี ได้เกิดพระปัญจเวกพระพุทธเจ้าพระองค์แรกเกิดขึ้น คือพระอุปคุตนะครับ พระอุปคุตนี้เป็นผู้มี อิทธิฤทธิ์ สูงส่งมาก มีความเด็ดขาดมาก ส่วนใหญ่ท่านจะจำพรรษาอยู่ใต้บาดาลหรือเมืองบาดาลนะครับ นานๆจะมาโปรดโลกมนุษย์สักครั้ง มีพระราชพาหนะเป็นพญานาค มีบริวารเป็นพญานาคจำนวนมาก ขณะนั้นในโลกมนุษย์ มีบุคคลกลุ่มหนึ่งบิดเบือนพระไตรปิฎก หลอกลวงประชาชน ใช้ศาสนาทำมาหาเงิน พระอุปคุตจึงจะทำการสังคายนาพระไตรปิฎกขึ้นมาใหม่ เพื่อไม่ให้กลุ่มมารเหล่านี้ใช้ศาสนาหาเงินและทรัพย์สิน จึงได้รับการต่อต้านจากมารกลุ่มนี้ ด้วยพระอิทธิฤทธิ์อันยิ่งใหญ่ พระอุปคุตปราบมารกลุ่มนี้ จึงสยบต่อพระอุปคุต และถูกพระอุปคุตกวาดต้อนไปไว้ที่เมืองบาดาล ให้พญานาคเป็นผู้ดูแล พระอุปคุตท่านได้ส่งพญานาคซึ่งเป็นพระสาวก ที่ดีที่สุดให้มาเกิดในโลกมนุษย์ จำนวนร้อยกว่าองค์ ต่อมาได้สืบลูกหลานจำนวนมากจนถึงปัจจุบัน ลูกหลานสาวกพระอุปคุตเหล่านี้ จะเป็นคนดีมีคุณธรรมมีความเด็ดขาดเหมือนพระอุปคุต ต่อมาหมู่มารที่พระอุปคุตกวาดต้อนมา ได้ล้มหายตายจาก ตามอายุไข พระอุปคุตจึงให้พญานาคควบคุมดวงวิญญาณไว้ ไม่ให้ไปผุดไปเกิด อีกสามร้อยปีต่อมาสิ้นพระอุปคุต พญานาคจึงปลดปล่อยดวงวิญญาณ ให้มาเกิดบนโลกมนุษย์จนถึงปัจจุบัน แตกเหล่ากอเป็นจำนวนมาก บุคคลกลุ่มนี้ ก็เหมือนเดิม มีทั้งสีดำสีเทาและสีขาวจำนวนมาก ชมภาพครับ องค์นี้ ประทับนั่ง บนพญานาคสองตัวนะครับ ซึ่งเป็นพระราชพาหนะ พระนารายณ์ มีพระยาครุฑเป็นพระราชพาหนะ อยู่อยู่ป่าหิมพานต์นะครับ พระอุปคุต มีพญานาคเป็นพระราชพาหนะ อยู่เมืองบาดาลนะครับ จำไว้นะครับ มือมือขวา ถือดอกบัวครับ เห็นไหมครับพญานาคสองตัวครับ ด้านหลังครับ จะเห็นหางพญานาคสองตัวนะครับสองหาง องค์ต่อไปครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ชลูดนะครับ พระหัตถ์ซ้ายถือดอกบัว หลวงปู่เอี่ยมสร้างนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ องค์ต่อไปครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ต้อนะครับ พระหัตถ์ขวาถือดอกบัวตูมนะครับ พระหัตถ์ซ้ายถือเงินถือทองนะครับ หลวงปู่เอี่ยมสร้างนะครับ ข้างหลังมียันยุ่งครับ องค์ต่อไปครับ องค์นี้พระอุปคุต ประทับนั่ง บนหอยสังนะครับ เห็นไหมครับ สวยสง่างามมากครับ เห็นไหมครับ องค์ต่อไปครับ องค์นี้เป็นเหรียญพระอุปคุตนะครับ หลวงปู่เอี่ยมสร้าง ดูข้างหลังครับ ถ้าเป็นประโยชน์ ได้โปรดกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ อืมนี่สมบูรณ์